ตอนนี้นะครับผมก็กำลังเดินทางมาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็คือตอนนี้ก็มีการฮือฮานะครับ มีการแตกตื่นนะครับ เนื่องจากว่ามีคนพบกับงูจงอางครับ และมันคงจะเป็นเรื่องปกติทั่วไปเพราะว่างูจงอางก็เข้าบ้านอยู่แล้วนะครับ แต่บังเอิญเจ้างูจงอางตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีสีทองครับ คือก่อนหน้านี้นะครับ เราเคยมีการทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับจงอางสีทองนะครับ ซึ่งเป็นจงอางของภาคใต้ คือจงอางภาคใต้เนี่ยมันจะมีโทนสีที่ อาจจะเป็นสีออกอ่อนๆนะครับ สีนวลๆนะครับ จนทำให้มันดูคล้ายๆกับสีเหลืองทองนะครับ ซึ่งเป็นปกติของจงอางภาคใต้อยู่แล้ว แต่เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นจงอางของภาคตะวันตกครับ ซึ่งปกติแล้วเขาจะมีสีน้ำตาลเข้มฮะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมเห็นมาจากใน Facebook นะครับ ก็คือมันเป็นสีทองครับ แล้วก็คนก็ตอนนี้ก็แตกตื่นกันมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องไปดูนะครับว่าเจ้างูจงอางตัวนี้เนี่ยมันเป็นจงอางปกติหรือไม่นะครับ แล้วก็ทำไมมันถึงมีสีทองครับ
เริ่มต้นจากหมาที่บ้านเฮา
อือฮึ
เฮาตรงไล่กำแพงไล่ไปนี่แหละ
ครับ อือฮึ
ก็เลยลูกสะใภ้ลูกสาวเนี่ย เรียก
อือฮึ
พอดีเลี้ยงไก่อยู่หลังบ้านอยู่
ครับ
ก็เรียกมาก็เลยวิ่งมาดู
อือฮึ
บอกงูงูงูก็เลยมาดูว่ามันเป็นงูอะไร
อืม ครับ
ลูกบอกว่างูเหลือม
อืม ๆ
ก็เลยมางูเหลือมมองมันมองตัวอันไว้มองตัวอันไว้มันยุ่งไหน
อะฮะ
มันมันไปหลังบ้านมันไปหลังบ้านจะเข้าเล้าใกล้ไปทางเล้าใกล้มันพูดอย่างนี้
ครับ
ก็เลย เห็นแวบๆอยู่แถวๆนั่นแหละ
อือฮึ
เนี่ยเนี่ยมันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ยอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยว่า ก็เลยวิ่งไปตามพวก ที่นั่งคุยกันอยู่
อะฮะ
ว่ามีใครจับงูได้ไหม
อา ๆ ครับ
ก็เลยไปถามป้าก็มาพอดีงูอะไรบอกว่างูเหลือม
อืม อืม
มันเห็นสีทองเรื่อง
อา
ก็นึกว่าเป็นงูเหลือม
ครับ
ก็เลยบอกงูเหลือมไหนไหนตัวใหญ่ไหมเขาก็ถามมาก็ ก็เลยวิ่งมาดู
อือฮึ
ก็มาเห็นตัวมันมันเห็นขดอยู่ในผ้าใบน้อยเดียว
อืม
เห็นโค้งโค้งน้อยเดียวก็เลยป้าชะโงกดูโอ้โหงูเหลือมเผือกเขาก็พูดว่าอย่างนี้
อะฮะ ครับ
งูเหลือมเผือกเขาก็คว้ามับก็จับหัวมันเลยคาผ้าใบอ่ะ
อืม อะฮะ อ๋อ ครับ
อ่าติดผ้าใบโยกำไว้แล้วก็ ลวงเข้าไปจับหัวมันออกมา
อืม อืม
จับแล้วมีน้องจับห้างไว้
อือฮึ
อีกข้างหนึ่งมากันสามคนสี่คนนี่แหละ
ไหม
ไอ้เรื่องครับ
อืมไอ้เหลื่อมด้วย
เจ้าของบ้านเดินมาบอกว่าจับไปเรื่องไปหน่อยอ่ะไอ้เรื่องก็ไอ้เรื่อง
อืม
ก็กินไปนิดหน่อยก็ไปถึงกับฝาห้างเลย ตัวอยู่นี่ลุงห้างหัวเลย ไอ้เรื่องไม่มีพิษ
ไอ้เหลื่อมแน่นอน
อย่าให้กัดอย่าให้รัดพอ ลุงฝาหัวได้ปั๊บ ไอ้พี่คนหนึ่งเดินตามมาว่าเอ้ยไม่ใช่เรื่องนะดูลายดิแล้วตอนนั้นมันสะล่วงอะไอ้เรื่องไอ้ไงไอ้เรื่องไอ้ไงอ่างชกไปแล้ว
อือฮึ
หันหัวมาโอ้ลุงอย่าปล่อยมือกำให้แน่น
อืม
สองมือแค่นั้นแหละโอ้โห เย็ดเค
ชัด ชัดเลยใช่ไหมว่าเป็นจงอาง
จงอางชัดๆบอกอย่าปล่อยมือลุงจับให้แน่น
อืม
เลยนั่นแหละวิ่งกันไปนู้นโอ้โหเดี๋ยวสีทองด้วย ไม่เคยเจอดีครับ
ชื่อนายชัยวัฒน์มาลาพงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อนัทก็เป็นหนึ่งในทีมของอสรพิษวิทยา ก็ภาคตะวันตกนะครับ ก็ได้รับแจ้งว่ามีข่าวว่าชาวบ้านพบจงอาง ขนาดใหญ่เลยนะครับ ซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่าสีที่เจอก็คือสีเป็นที่แปลกมากในจงอางของจังหวัด ทั่วๆไปนะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองทองตามที่ได้รับแจ้งมาครับ ก็ได้ตรวจสอบภาพถ่ายแล้ว ได้มีข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็จงอางสีนี้ ที่ได้เจอมาผมก็ว่ามันแปลกอยู่เหมือนกัน จากประสบการณ์นะครับ ที่ได้จับจงอางมาก็หลายตัวพอสมควร ซึ่งตัวนี้ผมว่ามันเป็นสีที่แปลก และว่ามันแปลกตามากก็เลยมาตรวจสอบณที่เกิดเหตุครับ
พอเราจะปล่อยงูนะครับ ลมนะครับฝนก็กระหน่ำเข้ามาตรงนี้จะเป็นความเชื่อนะครับ เพราะตอนแรกเนี่ยเรามีการถ่ายสัมภาษณ์แต่ว่ามันถ่ายไม่ติดครับ แล้วก็พอจะเอางูออกมานะครับ ลมก็มาทันทีนะครับ ตรงนี้นะครับก็ให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอางูออกมาดูกันนะครับเพราะฝนจะตกแล้ว เรามาดูครับ เจ้าจงอางทองใกล้ๆกันดีกว่า
กูอ้าไปได้ไหม กูอ้าได้มาไหม เนี่ยตอนที่ตีตัวเท่านี้แหละแต่มันยาวเจ็ดศอกคืบ
อืมครับอ่าต้องระวังครับ คือ เขาจะบิดนะฮะตรงนี้ ถ้าคุณเห็นนะครับ เขาจะมีเขี้ยวพิษอยู่นะครับ บางทีเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะกัดนะฮะดังนั้นเนี่ย ต่อให้เป็นทองหรือปกตินะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องการกัดนะครับ เราต้องไม่ประมาทนะฮะ แล้วการจับคองูแบบนี้นะครับ เราต้องไม่จับแบบบีบนะครับ เพราะว่าบีบเนี่ยเขาจะเกิดอาการ เจ็บนะครับ แล้วก็หายใจไม่ออกนะครับ แล้วเขาจะดิ้นรนเขาจะยิ่งบิดครับ ดังนั้นการจับงูจงอางแบบนี้ต้องจับแบบกระชับครับนะครับ ก็คือไม่ไม่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่บีบจนงูหายใจไม่ออกนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองมาศึกษานะครับ ลักษณะของงูตัวนี้กันนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างจากงูจงอางตัวอื่นๆยังไงครับ โอเคครับ ลองดูตั้งแต่ตรงช่วงหัวนะฮะ บางคนก็สงสัยว่ามันเป็นงูจงอางเผือกหรือเปล่านะครับ เราสามารถดูได้จากสีลูกตานะครับ คือสัตว์เผือกทุกชนิดนะครับ ตาจะออกเป็นสีชมพูครับ ไม่ว่าจะเป็นหนูเผือกนะครับ กระต่ายเผือกนะครับ งูเผือกก็เช่นกัน งูเห่าเผือกก็จะมีตาสีชมพูนะครับ แต่ สีตาของเจ้าจงอางตัวนี้ไม่ใช่นะครับ บ่งบอกว่ามันไม่ใช่สัตว์เผือกแต่อย่างใดครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ผมก็รู้สึกว่าสีตาของเขาเนี่ยมันก็มีความสวยงามนะฮะ คือมันก็มีความแตกต่างจากจงอางที่ผมเคยเจอนะครับ มาหลายๆครั้งนะครับ ก็อาจจะเป็นความผิดปกติบางอย่างนะครับของสีนั่นเอง อ่ะลองมาดูนะครับ ตรงบริเวณสีสันของลำตัวครับ สีลำตัวของเขานะครับ ปกติแล้วงูจงอางเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ หรือถ้าเกิดว่าบางตัวสีอ่อนก็จะเป็นน้ำตาลอ่อนครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับเป็นโทนสีเหลืองทองนะครับ แบบที่เขาว่าจริงๆนะครับ คือเคยมีกรณีของข่าวงูจงอางทองเนี่ย แต่จริงๆแล้วมันเป็นงูจงอางใต้ที่สีอ่อนนะครับ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยสีเหลืองทองของจริงนะฮะ นับว่าเป็นงูที่สวยงามมากๆครับ คือเคสเหล่านี้นะเป็นเคสที่พบได้ไม่ง่ายครับ คราวนี้นะครับหลายๆท่านนะครับ ก็คงจะมีความข้องใจนะครับ ในเมื่อมันไม่ใช่งูจงอางเผือกนะครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น นี่คือจงอางอีกชนิดหรือเปล่านะครับ หรือว่าเกิดความผิดปกติอะไรขึ้นกับตัวมัน คำเฉลยนะครับ นั่นก็คือเจ้างูจงอางตัวนี้นะครับ เป็นงูที่มีความผิดปกติของสีนะครับ ต้องอธิบายก่อนนะครับ ว่างูจงอางเนี่ยจะเป็นงูที่มีความแปรผันของสีในระดับหนึ่งนะครับ คือมีตั้งแต่สีน้ำตาลเข้มนะครับ สีน้ำตาลอ่อนนะครับ บางตัวเนี่ยเป็นสีออกขาวๆก็ยังมีนะครับ แต่ตัวนี้นะครับมันก็จะแตกต่างจากจงอางที่เราเคยเห็นทั่วไปก็คือมันจะมีสีออกเหลืองๆทองๆครับ มันเป็นความผิดปกตินะครับของเม็ดสีนะครับที่ทำงานนะครับในการสร้างความเข้มของสีของมันนั่นเองนะฮะ จะถามว่ามันผิดปกติจากจงอางตัวอื่นไหมต้องบอกว่าไม่ผิดครับ มันก็เป็นงูจงอางมีพิษนะครับ ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทนะครับ แล้วก็มีพิษอันตรายนะครับ ต้องระมัดระวังเหมือนจงอางปกติทั่วไปครับ ส่วนในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาตรงนี้นะครับ เราต้องบอกว่าเราเคารพ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็คือทุกคนมีความเชื่อมีความศรัทธาที่แตกต่างกันไป ดังนั้นเราจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวในเรื่องนี้นะครับ ก็อธิบายในเชิงของวิชาการเท่านั้นเอง โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นบุญตานะฮะที่ได้เห็นของสวยๆงามแบบนี้นะครับสำหรับผมแล้วมันก็คือเป็นความผิดปกติของสีเท่านั้นเองนะครับ คือในตอนนี้เนี่ยฝนจะตกแล้วคงทำได้เพียงเท่านี้นะครับ แต่ตอนหน้านะครับ ผมอยากจะบอกว่า จงอางตัวนี้มีมูลค่าเป็นล้าน
ว้าว
เป็นล้านจริงๆ เป็นล้านครับ
สุดยอด
นะครับ เป็นล้านยังไงเดี๋ยวตอนหน้าค่อยพบกันอีกทีครับ
ว้าว